เจ้าหญิงพระองค์หนึ่งนึกสนุกอยากลองใช้ชีวิตแบบสามัญชน จึงได้แอบปลอมตัวไปเป็นสาวออฟฟิศขณะกำลังฝึกงาน พี่คนหนึ่งก็สั่งให้เธอไปถ่ายเอกสาร เธอก็ทำไม่ค่อยจะเป็น งงๆอยู่พักหนึ่ง สักพัก เสียงรุ่นพี่คนเดิมก็พูดขึ้นว่า princess มาทางนี้หน่อย เจ้าหญิงได้ฟังก็ตกใจ ตายความแตกซะแล้ว รู้ได้ไงเนี่ยว่าเราคือ princess ปลอมตัวมา หลังจากย้ายมาอยู่บ้านใหม่ แม่ก็พาลูกชายเดินทัวร์ดูบ้าน นี่จ้ะลูกแม่ สิ่งที่ลูกจะได้จากบ้านหลังนี้มีมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นกระแสไฟฟ้า และน้ำประปาที่ใช้ได้ไม่อั้น ค่าโทรศัพท์รายเดือน แอร์เย็นๆ Wi-Fi ก็ฟรี ค่า Netflix รายเดือน พร้อมทีวีจอใหญ่ แถมยังมีบริการรถรับส่ง ซึ่งคนขับก็คือแม่เอง เชฟส่วนตัวที่ทำอาหารให้กินไม่อั้น ซึ่งแน่นอนว่าก็คือแม่เอง บริการซักรีดฟรี ซึ่งแน่นอนว่าก็คือแม่เอง ลูกชายได้ฟังก็งง เดี๋ยวนะครับแม่ ที่พูดพูดมาเนี่ย มันก็เรื่องปกติ ไม่เห็นจะพิเศษตรงไหนเลย แม่ยิ้มแล้วก็พูดว่า แต่ของธรรมดาที่ลูกว่าเนี่ย เมื่อลูกเป็นผู้ใหญ่ แล้วออกจากบ้านหลังนี้ไปแล้ว มันจะไม่มีอะไรฟรีอีกต่อไปแล้วนะจ๊ะ แล้วมันก็ยากมากเลย ที่ลูกจะได้สิ่งที่ว่ามา นานมาแล้วได้มีผัวเมียคู่หนึ่ง ชื่อว่าทิ้งกับทิ้ง วันหนึ่งทิ้งถามทิ้งว่า ทิ้งจะทิ้งทิ้งไหม ทิ้งตอบทิ้งว่า ทิ้งไม่ทิ้งทิ้งหรอก ถ้าทิ้งทิ้งทิ้ง ทิ้งจะยิงทิ้งทิ้ง และแล้วทิ้งกับทิ้งก็ไม่ถูกใครทิ้ง เพราะว่าทิ้งกับทิ้ง กลัวถูกยิงทิ้ง ก็เลยไม่ทิ้งทิ้ง ในวันเดทเมื่อเจอหญิงสาว ชายหนุ่มก็ทำตาเป็นประกาย แล้วพูดว่า ที่รัก วันนี้คุณสวยมากเลย สวยกว่าผู้หญิงทุกคนที่ผมเคยเจอมาเลยล่ะ หญิงสาวได้ฟังก็เขิน ก่อนที่จะพูดว่า จริงเหรอคะ ชายหนุ่มจึงพูดว่า คุณก็รู้ไม่ใช่หรอ ว่าผมไม่ชอบพูดโกหก หญิงสาวได้ฟังก็ดีใจมาก ก่อนที่จะพูดว่า ฉันชอบนะ เวลาคุณปากหวานชมฉัน วันหลังชมฉันอีกได้ไหม ชายหนุ่มหัวเราะเบาๆ แล้วก็พูดว่า เอ๊ะ คุณนี่ยังไงนะ ก็ผมเพิ่งจะบอกคุณไปว่า ผมเป็นคนไม่ชอบพูดโกหก ดังนั้นถ้าไม่จำเป็นแล้ว อย่าให้ผมต้องพูดอีกเลย วันหนึ่ง พ่อที่นั่งอยู่ที่สวนสาธารณะ ได้เอ่ยถามลูกชาย ลูกคิดว่าณที่แห่งนี้ใครมีความสุขมากที่สุดหรอ ลูกชายคิดสักครู่ก่อนที่จะพูดว่า ลุงคนนั้นใช่ไหมครับพ่อ เขามีแลมโบกินี่แล้วก็แต่งตัวด้วยเสื้อแบรนด์เนมด้วย น่าจะเป็นคนรวยแน่ๆ พ่อส่ายหน้า ลูกชายจึงพูดว่า งั้นก็คงจะเป็นพี่สาวคนนั้นแน่ๆเลย เพราะว่าเธอสวยมาก พอได้ฟังก็ยังคงส่ายหน้า ก่อนที่จะเฉลยว่า รปภ.คนนั้นต่างหาก ลูกเห็นไหมเมื่อเขาตอกบัตรเข้างานแล้วพอนั่งประจำที่เขาก็หลับเลย ลูกเอ้ยสิ่งที่พ่อพูดอาจจะไม่ถูกต้องนะแต่แนวคิดนี้ถูกต้องแน่นอน เคยมีคนพูดไว้ว่าวิธีการง่ายๆที่จะรู้ว่าชีวิตของใครมีความสุขนั่นก็คือเมื่อหัวถึงหมอนคนคนนั้นนอนหลับหรือเปล่า ไม่ว่าจะฉลาดปราดเปรื่องสักแค่ไหนหรือว่ารวยจนกระเป๋าตังค์ฉีกอย่างไร หากตกดึกแล้วยังนอนไม่หลับนั่นแปลว่าพวกเขายังไม่มีความสุขมากพอ ความสำเร็จของชีวิตนั้นวัดกันง่ายๆเมื่อหัวถึงหมอนคุณหลับสบายหรือเปล่าเมื่อตื่นขึ้นมาในตอนเช้าคุณยิ้มได้อยู่ไหม ชายหนุ่มคนหนึ่งขวนขวายที่จะมีเพื่อนเป็นอย่างมากเขาแทบไม่เจอเพื่อนแท้ในชีวิตของเขาเลยรุ่นพี่เห็นชายหนุ่มเครียดมากจึงได้เดินเข้าไปปลอบใจ ชายหนุ่มพูดว่าถ้าสมัยก่อนผมเห็นค่าในความสัมพันธ์มากกว่านี้วันนี้ผมก็คงไม่ต้องอยู่ตัวคนเดียวรุ่นพี่ได้ฟังก็ทำหน้างงเดี๋ยวนะน้องเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าคนเราอะนะพอโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่แล้วมันไม่ได้คบกันเพราะว่าเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็กหรอกนะคนเรามันคบกันสนิทกันเพราะว่ามีงานอดิเรกหรือสิ่งที่ชอบเหมือนกันต่างหากดังนั้นไม่ต้องนอยไปหรอกที่ไม่เหลือใคร สิ่งสำคัญก็คือน้องชอบทำอะไรต่างหากชายหนุ่มพยายามคิดก่อนที่จะตอบกลับไปว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับพี่ว่าผมชอบทำอะไร รุ่นพี่ได้ฟังก็ยิ้มแล้วก็พูดว่า นั่นแหละเหตุผลที่นายไม่มีเพื่อน วันหนึ่งขณะที่จอมยุทธสองคนกำลังนั่งดื่มสุราด้วยกันจอมยุทธที่อ่อนกว่าก็เอ่ยถามถึงเส้นทางแห่งความสำเร็จคงจะมีคนชื่นชมท่านมากเลยทีเดียวจอมยุทธรุ่นพี่ได้ฟังเช่นนั้นก็คิดสักครู่แล้วก็บอกว่าไม่มีนะคนส่วนใหญ่ไม่ได้นับถืออะไรข้าตอนที่ข้าเพิ่งเริ่มหรือว่ายังอยู่ข้างล่าง แม้แต่ตอนที่ข้าเริ่มเก่งเดินมาได้ครึ่งทางแล้วคนส่วนใหญ่ก็ไม่ได้สนใจอะไรข้าเช่นกัน แต่เมื่อวันหนึ่งที่ข้าประสบความสำเร็จพวกเขาหลายคนก็แอบเกลียดข้าซะด้วยซ้ำจอมยุทธที่ถามได้ฟังก็งงอ้าวทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะท่าน จอมยุทธรุ่นพี่ยิ้มแล้วก็พูดว่านั่นแหละชีวิตดังนั้นจงอย่าเอาชีวิตของท่านไปขึ้นอยู่กับลมปากของใครเลยทางที่ดีที่สุดแล้วคือโฟกัสที่ตัวเองก็พอ วันหนึ่งหญิงสาวได้เปิดใจคุยกับเพื่อนสิ่งที่ฉันเกลียดที่สุดเลยก็คือสิ่งที่ไม่แน่นอนควบคุมไม่ได้นะเธอเพื่อนได้ฟังก็ตกใจฮะเธอเกลียดชีวิตอย่างนั้นหรอ หญิงสาวก็งงฮะอะไรไม่ใช่ฉันบอกตอนไหนว่าเกลียดชีวิตเพื่อนจึงพูดว่าอ้าวก็ชีวิตเราเต็มไปด้วยอดีตอนาคตผลลัพธ์ทัศนคติสิ่งที่คนอื่นคิดความรู้สึกและก็ความคิดเห็นของคนอื่น สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ต้องเจอในชีวิตทั้งนั้นแล้วเธอก็ควบคุมมันไม่ได้เลยสักอย่าง เมื่อเพื่อนพูดจบฝนก็ตกลงมาเพื่อนจึงยิ้มแล้วก็พูดต่อว่านี่แหละชีวิต ไม่มีอะไรแน่นอนหรอกจงอย่าเกลียดสิ่งที่ไม่แน่นอนเพราะถ้าทุกสิ่งแน่นอนแล้วชีวิตมันจะไปสนุกอะไร วันหนึ่งพ่อได้พาลูกชายที่จบหมอมาพบเพื่อนๆสูงวัยเอาล่ะไอ้หนูเพื่อนพ่อก็อายุเยอะกันแล้วช่วยแนะนำวิธีการใช้ชีวิตให้กับลุงลุงเขาได้ฟังหน่อยได้ไหม คุณหมอไฟแรงหันไปมองปลาดเดียวก็รีบพูดทันทีว่าผู้สูงอายุเป็นวัยที่เสี่ยงต่อการขาดสารอาหารครับการดูดซึมสารอาหารและความสามารถในการรับรสชาติจะมีประสิทธิภาพน้อยลงทำให้ผู้สูงอายุมักจะขาดสารอาหารอยู่บ่อยๆจากงานวิจัยแล้วผมแนะนำให้กินวิตามิน B12 เพื่อจะได้ไม่เป็นโลหิตจางวิตามินดี แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือแคลเซียมเพราะคนที่ขาดแคลเซียมก็มักจะเป็นโรคกระดูกพรุนแล้วก็โพแทสเซียมแมกนีเซียมใยอาหารแล้วก็โอเมก้า 3 ครับ เพื่อนพ่อได้ฟังก็ได้แต่นั่งตาปริบๆผู้เป็นพ่อเห็นเช่นนั้นก็ถอนหายใจก่อนจะพูดขึ้นว่าคือลูกฉันมันบอกให้กินผักผลไม้แล้วก็ปลาให้มากๆน่ะแล้วก็อย่าลืมตากแดดยามเช้าด้วยเมื่อพ่อพูดจบบรรดาลุงๆก็อ๋อพร้อมกันในทันที ชายหนุ่มคนหนึ่งมุ่งมั่นมาตั้งแต่ต้นปีเขาวิ่งรอบสนามวันละเกือบ10รอบแม้จะเป็นจำนวนรอบที่น้อยกว่าคนทั่วไปก็ตามสายตาของเขาราวกับกำลังแข่งกับใครบางคนดูก็รู้ว่าต้องเป็นคนพิเศษถึงแม้จะเป็นแบบนั้นทุกวันเขาก็มักที่จะวิ่งอยู่คนเดียวเมื่อชายหนุ่มวิ่งผ่านมาชายคนหนึ่งจึงตะโกนขึ้นว่าพยายามเข้านะพ่อหนุ่มยังมีผู้คนอีกมากมายที่เธอต้องไล่ตามให้ทันว่าแต่คุณกำลังแข่งกับใครเนี่ย ชายหนุ่มหันมายิ้มแล้วก็พูดว่าผมไม่แคร์หรอกว่าใครจะเก่งกว่าผมเพราะว่าผมไม่ได้แข่งกับใคร ผมแค่พยายามเอาชนะตัวเองเมื่อปีที่แล้วให้ได้ก็เท่านั้น เขาคือคู่แข่งเพียงคนเดียวที่ผมจะต้องชนะให้ได้ พูดจบชายหนุ่มก็วิ่งผ่านไป ดาราสาวดาวรุ่งประเทศไทยได้ไปแคสงานที่ต่างประเทศผู้กำกับเอ่ยถามมีแต่คนบอกว่าคุณเก่งมากๆคนทั้งประเทศชอบคุณกันหมดเลยช่วยบอกพวกเราหน่อยสิว่าคุณมีดีอะไร ดาราสาวยิ้มแล้วก็พูดว่าฉันมองโลกในแง่ดีค่ะถูกกลั่นแกล้งแค่ไหนฉันก็ไม่โกรธเพราะว่ามองโลกในแง่ดีแล้วฉันก็มีหนวดปลอมสำรองในกระเป๋าด้วยค่ะผู้กำกับก็งงหนวดปลอมหรอเอาไว้ทำอะไรล่ะดาราสาวยิ้มเอาไว้ปลอมตัวสิคะไม่ให้ใครรู้ว่าฉันเป็นผู้หญิงไง นอกจากนี้ฉันยังพูดสิ่งที่คิดคนเดียวได้ยาวๆโดยไม่อายใครด้วยค่ะ ผู้กำกับก็งงทำไมต้องพูดสิ่งที่คิดออกมาด้วยล่ะ ดาราสาวพูดต่อ นอกจากนี้ฉันยังมีความสามารถพิเศษคือการนอนหลับโดยเมคอัพไม่หลุดด้วยนะคะ ผู้กำกับเริ่มปวดหัว เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วปกติใครก็แต่งหน้านอนกันล่ะคุณ ดาราสาวยิ้ม นอกจากนี้ฉันยังกะเวลาตอนล้มให้ลงไปในอ้อมกอดของพระเอกได้ดีด้วยค่ะ ที่สำคัญฉากก่อนตายฉันสามารถด้นสดคิดบทคำสั่งเสียก่อนตายได้เป็น10 นาทีเลยนะคะ ผู้กำกับได้ฟังก็ถึงกับลงไปดิ้น แล้วคนใกล้ตายที่ไหนเขามีอารมณ์มาพูดสั่งเสียนานขนาดนั้นกัน หญิงสาวคนหนึ่งหุ่นดีมากๆจึงได้ถูกถามถึงเคล็ดลับความงามและสุขภาพที่ดี หญิงสาวคิดสักครู่แล้วก็ตอบว่าฉันเลือกที่จะกินอาหารแคลอรี่ต่ำออกกำลังกายวันละ30นาที และเมื่อมีเวลาว่างฉันก็จะทำอาหารกินเองไม่ก็รดน้ำต้นไม้คนถามได้ฟังจึงพูดว่าเดี๋ยวเดี๋ยวสองข้อแรกก็พอเข้าใจนะแต่ข้อที่3ทำอาหารกับรดน้ำต้นไม้มันเกี่ยวกับเรื่องหุ่นดีตรงไหนกัน หญิงสาวยิ้มแล้วก็พูดว่าแต่มันก็ดีกว่าการนอนไถโซเชียลหรือว่านอนดู Netflix นะคะเพราะว่าถึงจะไม่มากแต่กิจกรรมยามว่างของฉันอย่างน้อยก็ได้ขยับร่างกายซึ่งการขยับร่างกายเพียงแค่เล็กน้อยก็ถือเป็นการออกกำลังกายแล้วค่ะไม่อย่างนั้นเขาจะแกว่งแขนลดพุงกันไปทำไม ชายหนุ่มคนหนึ่งเป็นคนขี้โมโหมากแต่วันหนึ่งเขาก็เปลี่ยนไป ทำเอาคนรอบข้างถึงกับงงทำไมหมู่นี้พี่ถึงไม่ค่อยโกรธเลยล่ะครับมีเคล็ดลับอะไรหรือเปล่า ชายหนุ่มยิ้มแล้วก็พูดว่าอ๋อก็ไม่มีอะไรหรอกพี่แค่เริ่มออกกำลังกายก็เท่านั้นเองอะไรกันพี่ออกกำลังกายทำให้หายโกรธหรอมันเกี่ยวอะไรกันชายหนุ่มยิ้มแล้วก็พูดว่าก็พอออกกำลังกายแล้วสารเอนโดรฟินมันก็หลั่งทำให้เรามีความสุขไง แล้วคนมีความสุขที่ไหนเขาโกรธกันล่ะ เออเนอะดีจังพี่ความรู้ใหม่เลยนะเนี่ยแบบนี้ต้องออกไปวิ่งบ้างแล้ว หญิงสาวคนหนึ่งมักจะรู้สึกแย่เสมอเมื่อคนรอบตัวได้ดีแต่ถ้าคนที่ไม่รู้จักได้ดีก็ไม่รู้สึกอะไร เธออยากแก้ไขความรู้สึกแบบนี้มากๆแต่ไม่รู้จะทำยังไง วันหนึ่งเธอสังเกตเห็นเพื่อนกำลังชมคนที่ได้ดีจึงแอบไปกระซิบแอบถามเป็นการส่วนตัวนี่เธอยินดีกับความสำเร็จของเขาขนาดนั้นเลยหรอเพื่อนหันมาขำแล้วก็พูดว่าเปล่าเลยอิจฉาจะตายแต่ว่านะถ้าวันหนึ่งที่เราสำเร็จก็อยากจะโดนชมเหมือนกันไงถึงตอนแรกจะยอมรับนะว่าไม่ได้ชมออกมาจากใจหรอกแต่พอเห็นสีหน้าที่มีความสุขของผู้ฟังมันก็ทำให้รู้สึกดีเขาคงดีใจแหละที่มีคนชื่นชมเขาแล้วเราก็รู้สึกดีไปด้วย แค่นี้ใจเราก็จะไม่เป็นทุกข์เพราะว่าความอิจฉาแล้ว หลังจากพยายามกันอยู่เกือบเดือนในที่สุดงานก็เสร็จชายหนุ่มจึงพูดกับรุ่นพี่ว่ารู้สึกดีจังเลยนะครับการทำอะไรแล้วสำเร็จเนี่ยชอบความรู้สึกนี้จังรุ่นพี่ได้ฟังจึงพูดว่าอย่าตกหลุมรักความสำเร็จเสียล่ะแต่จงตกหลุมรักนิสัยที่ทำให้นายไปสู่ความสำเร็จจะดีกว่าความสำเร็จก็เหมือนยอดเขาใช่มันสวยงามแต่ถ้าอยู่แต่บนภูเขาลูกเดิมนานๆมองวิวเดิมๆไปเรื่อยๆก็คงจะเบื่อตายกันพอดีเรียนรู้วิธีที่จะประสบความสำเร็จบ่อยๆและจงตกหลุมรักกับสิ่งที่ทำให้เธอสำเร็จจะดีกว่าณห้องประชุมแห่งหนึ่งชายหนุ่มเหมือนจะยกมือขึ้นแต่กลับเอามือลง เมื่อออกจากห้องประชุมไปแล้วเพื่อนก็เอ่ยถามเหมือนนายจะคิดอะไรออกใช่ไหมชายหนุ่มจึงพูดว่าใช่แล้วฉันนึกไอเดียธุรกิจดีๆออกมันน่าสนใจมากก็เลยอยากจะนำเสนอในที่ประชุมอ้าวแล้วทำไมเอามือลงซะล่ะ ชายหนุ่มขำแล้วก็พูดว่าก็แหมรู้ๆกันอยู่รู้มากทำเยอะเงินเดือนก็เท่าเดิมฉันจะเสนอเพิ่มความรับผิดชอบให้ตัวเองไปทำไมกัน พูดจบเสียงหัวหน้าก็กระซิบข้างหูชายหนุ่มว่า คุณน่ะก็ต้องทำเพื่อความก้าวหน้าของผมไง เมื่อหัวหน้าพูดจบประธานใหญ่ก็กระซิบข้างหูหัวหน้าอีกทีว่างั้นหรอคุณเป็นคนแบบนี้นี่เอง หลังเลิกงานชายหนุ่มได้ชวนรุ่นพี่มาดื่มและปรับทุกข์กับปัญหาชีวิตที่มีรุ่นพี่จึงบอกว่ามันผ่านไปแล้วลืมมันไปได้ปะล่ะชายหนุ่มทำหน้าเศร้าถ้าทำได้ผมก็คงไม่ต้องมานั่งเศร้าอยู่แบบนี้หรอกพี่รุ่นพี่ได้ฟังจึงสั่งแก้วเปล่ามาหนึ่งใบ ก่อนจะใส่เกลือลงไปในนั้นแล้วก็ผสมน้ำเปล่าเล็กน้อยเอาล่ะการลืมไม่ได้ก็เหมือนการเทเกลือออกจากแก้วนี้ไม่ได้แล้วเราควรจะทำยังไงดีล่ะเพื่อที่จะทำให้น้ำในแก้วนี้ยังคงดื่มต่อไปได้ ชายหนุ่มคิดสักครู่ก่อนที่จะเทน้ำลงไปจนเต็มแก้วและถึงแม้มันจะยังมีรสเค็มจางๆแต่น้ำในแก้วนี้ก็ดื่มได้แล้วและในขณะที่รุ่นพี่รุ่นน้องกำลังซาบซึ้งเจ้าของร้านที่หันไปมองพอดีก็ถอนหายใจแล้วก็พูดว่า มันดื่มน้ำเกลือกันทำไม หญิงสาวคนหนึ่งได้แต่ถอนหายใจนี่ก็มีนาแล้วชีวิตไม่เห็นจะมีอะไรดีขึ้นเลยในตอนปีใหม่อะนะฉันอุตส่าห์ตั้งเป้าหมายไว้ซะดิบดี เพื่อนจึงเอ่ยถามแล้วต้นปีเธอทำอะไรบ้างล่ะฉันน่ะหรอก็เดิมๆนะตื่นเช้ามาก็ทำงานหลังเลิกงานไม่แวะกินหมูกระทะก่อนกลับบ้านก็ไปดื่มกับพวกเธอไงหรือไม่ก็กลับบ้านเลยไปดูซีรีส์เพื่อนได้ฟังก็ถอนหายใจแล้วพูดว่าถ้านิสัยของเธอไม่เปลี่ยนพฤติกรรมของเธอก็ไม่เปลี่ยนเธอไม่ได้มีปีใหม่หรอกนะเธอแค่มีปีเดิมอีกครั้งหนึ่งต่างหาก การลืมตาตื่นขึ้นมาในวันที่หนึ่งไม่ได้ทำให้ชีวิตเปลี่ยนไป มันก็แค่วันหยุดวันหนึ่งที่คนทั้งโลกเลือกที่จะเฉลิมฉลองกันเท่านั้น ในเย็นวันหนึ่งหลังจากที่หัวหน้าประกาศงดโบนัสของบริษัทในปีนี้เขาก็สังเกตเห็นพนักงานหนุ่มคนหนึ่งยังคงยิ้มแย้มแจ่มใส คุยเล่นกับเพื่อนร่วมงานตามปกติขากลับก็ยังได้ยินพนักงานหนุ่มคนนั้นนัดเพื่อนไปปาร์ตี้หมูกระทะอีกด้วย ด้วยความงงหัวหน้าจึงเดินเข้าไปถามโทษนะผมจำได้ว่าคุณกำลังผ่อนบ้านอยู่ไม่ใช่หรอแถมยังส่งลูกเรียนเอกชนด้วยการไม่ได้โบนัสในปีนี้ไม่ได้ทำให้คุณมีปัญหาเลยหรอ พนักงานหนุ่มจึงพูดว่ามีแน่นอนอยู่แล้วครับหัวหน้าปัญหาใหญ่ด้วยค่อนข้างเดือดร้อนเลยทีเดียวหัวหน้าก็งงอ้าวแล้วถ้าแบบนั้นทำไมถึงยังทำเหมือนอารมณ์ดีอยู่แบบนี้ล่ะพนักงานหนุ่มยิ้มแล้วก็พูดว่าชีวิตอะครับหัวหน้ามันก็มีปัญหาเข้ามาตลอดนั่นแหละเรียนรู้ที่จะมีความสุขกับชีวิตขณะที่กำลังแก้ปัญหาจะไม่ดีกว่าเหรอครับ ต่อให้ผมเครียดไปก็ไม่ได้อะไรอยู่ดีผมเชื่อว่าโลกใบนี้คือเกมแห่งมุมมองและชีวิตของเรานั้นมันก็มักที่จะเป็นไปตามมุมมองของคนคนนั้น ขณะกำลังฝึกยุทธเด็กเกเรกลุ่มหนึ่งก็ได้เข้ามาพูดจาดูถูกชายหนุ่มโกรธมากจึงคิดที่จะสวนกลับไปแต่อาจารย์ก็ห้ามไว้และเรียกให้ไปหาชายหนุ่มก็พูดว่าเลิกให้ผมฝึกพื้นฐานได้แล้วสอนวรยุทธ์ผมสักทีผมอยากจะแสดงให้พวกมันเห็นว่าผมเองก็เก่งเหมือนกัน อาจารย์จึงพูดว่าอย่ารีบร้อนค่อยๆทำไปตามแผนที่วางไว้เจ้าเก่งแน่แต่ไม่ใช่ตอนนี้ตอนนี้วิชาที่เจ้าต้องเรียนก่อนก็คือวิชาที่เรียกว่าอย่าตอบโต้คำดูถูกเป้าหมายหลักของคนที่เข้ามาดูถูกเจ้าก็คือการทำให้เจ้าตอบโต้กลับไปโดยไม่ยั้งคิด จงทำให้พวกเขาหงุดหงิดด้วยความเงียบของเจ้าเถิด เด็กชายกลับมาที่บ้านแล้วเล่าให้พ่อฟัง วันนี้ผมได้เจอกับพ่อแม่ของเพื่อนด้วยล่ะพวกเขาสวีทกันมากๆเลยบอกรักกันตลอดแถมแอบจุ๊บกันบ่อยๆด้วย ทำไมพ่อกับแม่ไม่รักกันแบบเขาบ้างล่ะครับ พ่อได้ฟังก็ยิ้มแล้วก็พูดว่า บางครั้งคนเราก็ไม่ได้พูดคำว่ารักหรือว่าบอกรักกันตลอดเวลาหรอกนะแต่มันก็มีคำอื่นมากมายที่มีความหมายคล้ายๆกัน เช่นกินข้าวหรือยังสบายดีไหม ช่วงนี้อากาศหนาวห่มผ้าด้วยนะ เดินทางปลอดภัยนะ ถึงบ้านแล้วโทรบอกหน่อยนะ ฉันทำสิ่งนี้ให้เธอนะ ลูกชายได้ฟังก็ยิ้มถ้าอย่างนั้นบ้านเราก็คงจะรักกันไม่แพ้บ้านเขาเลย หญิงสาวคนหนึ่งถือคติที่ว่าใครดีมาก็ดีตอบใครร้ายมาก็ร้ายกลับเธอทำอยู่แบบนั้นอยู่หลายปีจิตใจก็เริ่มเหนื่อยล้าโลกใบนี้คนใจร้ายกับฉันเยอะจริงๆทำไมถึงเป็นแบบนี้กันนะเพื่อนคนหนึ่งจึงบอกว่าเพราะว่าทุกครั้งเวลาที่มีคนร้ายใส่เธอแล้วเธอร้ายตอบก็จะมีคนที่ร้ายตอบกลับเพราะว่าความร้ายของเธอด้วยนะสิ แล้วมันก็จะไม่มีจุดจบหญิงสาวได้ฟังก็ถอนหายใจ แล้วฉันควรทำไงดีล่ะเพื่อนยิ้มแล้วก็พูดว่าลองวิธีใหม่ๆในการตอบสนองต่อปัญหาดูไหมเช่นการรักษาระยะห่างเธอจะไม่ปล่อยพลังงานด้านลบกลับไป แต่ให้เธอพาตัวเองออกมาแทน ชายหนุ่มคนหนึ่งมานั่งกินข้าวร้านอาแปะแต่ลืมเอากระเป๋าตังมา อาแปะจึงถามว่าถ้างั้นแทนค่าข้าวหรือช่วยแต่งงานกับลูกสาวอัวได้ไหมชายหนุ่มได้ฟังก็ตกใจแล้วก็งงมากก่อนที่จะตอบไปว่าได้สิแปะแต่งก็แต่ง อาแปะได้ฟังเช่นนั้นก็ไล่ชายหนุ่มไปล้างจานแทนการจ่ายค่าข้าวในทันทีชายหนุ่มก็งงเอ้าอะไรกันละแปะผมทำอะไรผิดละเนี่ยอาแปะจึงพูดว่าลือไม่เคยเห็นลูกสาวอัวสักนิดแล้วจะมาแต่งงานได้ยังไงถ้าลูกสาวอัวอ้วนเป็นช้างน้ำล่ะหรือไม่ก็เป็นกระเทยหรือจะว่ายังไง จำไว้นะไอ้หนุ่ม ก่อนรับปากอะไรใครคิดให้ดีว่าทำได้หรือไม่ได้คำพูดเมื่อเอ่ยไปแล้วเรียกกลับคืนมาไม่ได้อย่าพูดเอามันสักแต่พูดไปเรื่อยอย่ารับปากพล่อยๆเอาตัวรอดไปวันๆอย่ามักง่ายจนกลายเป็นกับกลอก ความเชื่อใจอาจถูกทำลายย่อยยับด้วยการผิดคำพูดเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นและมันยากที่จะเรียกกลับคืนมาได้ รักษาคำสัญญาให้ได้เพราะสัจจะคือเครดิต หรือตอบแบบนี้ก็เลยไม่มีเครดิตอัวก็เลยไม่ให้ลือติดตัง อัศวินหนุ่มคนหนึ่งอยากเป็นคนที่เก่งที่สุดจึงได้ฝึกวิชาดาบอย่างหนักแต่นั่นก็ยังไม่พอเขาได้ไปจ้างช่างฝีมือดีให้สร้างชุดเกราะให้เขาแล้วก็ยังเดินทางไกลเพื่อไปตามหาดาบวิเศษเมื่อได้ครบแล้วฝีมือเขาก็ไร้เทียมทาน กระทั่งวันหนึ่ง นักเลงกลุ่มหนึ่งได้กล่าวว่าโถเอ้ยใช้แต่ของดีๆขี้โกงชะมัดเลยแน่จริงก็มาต่อยกันตัวตัวสิอัศวินหนุ่มได้ฟังก็ถอดชุดเกราะแล้วก็วางดาบวิเศษลงใช้กำปั้นที่ไม่ถนัดเข้าสู้ทันใดนั้นนักเลงก็เล่นหมาหมู่รุมกระทืบและชิงข้าวของไปจนหมด ก่อนจากไปนักเลงคนหนึ่งได้กล่าวว่าท่านเนี่ยโง่หรือเปล่าต้นทุนชีวิตที่มีความถนัดที่เป็นและประสบการณ์ที่ได้รับสิ่งเหล่านี้จะเรียกว่าการโกงได้ยังไงล่ะก็มันเป็นของของท่านเป็นสิ่งที่ท่านได้รับมาโดยชอบธรรมไม่ใช่หรือต่อไปก็อย่าได้ละทิ้งตัวตนเพราะคำพูดของคนอีกเลย เจ้าเสือตัวหนึ่งติดกับดักของนายพรานมันเจ็บปวดและทรมานเป็นอย่างมากกวางตัวหนึ่งได้เดินผ่านมาเจ้าเสือร้องไห้ขอให้กวางช่วยกวางเลือกที่จะเดินจากไป ไม่นานนักกระต่ายตัวหนึ่งก็กระโดดผ่านมา แน่นอนเจ้าเสือร้องขอให้มันช่วยแต่เจ้ากระต่ายนั้นก็เลือกที่จะกระโดดหนีไป สักพักจิ้งจอกตัวหนึ่งก็เดินผ่านมา มันปฏิเสธเช่นกันก่อนที่จะพูดว่าบางครั้งทุกคนก็อยากจะช่วยเหลือเรานะแต่ด้วยนิสัยและพฤติกรรมของเราผู้คนเหล่านั้นจึงหลีกเลี่ยงที่จะช่วยท่านคิดอย่างข้าไหม เจ้าเสือได้ฟังก็เข้าใจเนอะเขาจะช่วยเราให้เราไปทำร้ายเขาในภายหลังไปทำไมกันล่ะ เขาไม่ผิดหรอกที่ไม่ช่วยถ้าจะผิดก็คงผิดที่ตัวเราที่เป็นสัตว์แบบนี้ ได้มีการสัมภาษณ์นักธุรกิจหนุ่มไฟแรงที่ประสบความสำเร็จเมื่อเปิดประเด็นพูดคุยนักธุรกิจก็พูดว่าหลายคนบอกว่ายิ่งทำงานยิ่งเครียดสำหรับผมแล้วไม่คิดอย่างนั้นเลยเพราะว่าเรารักงานที่ทำจึงทำให้รู้สึกอยากทำและสนุกกับงานครับอีกอย่างพนักงานของผมเก่งๆกันทุกคนเลยก่อนอื่นแล้วเราต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนหลังจากนั้นเราก็ต้องเตรียมสภาพแวดล้อมที่ดีที่สุดให้กับพนักงานของเราเครื่องไม้เครื่องมือต้องพร้อมและทันสมัยอาหารขนมต้องไม่ขาดสวัสดิการต้องดีเรามีฟิตเนสห้องนอนกลางวันห้องซาวน่าแล้วก็สระว่ายน้ำแม้กระทั่งห้องเล่นเกมหรือว่าห้องดูหนังเราก็มีให้กับพนักงานผู้สัมภาษณ์ได้ฟังก็ตกใจคุณดูแลพนักงานดีมากๆเลยน่าอิจฉาจริงๆเลยนะครับผู้บริหารยิ้มดูแลพนักงานคือหน้าที่ของผมครับส่วนงานที่เหลือนั้นคือหน้าที่ของพนักงานผู้สัมภาษณ์เอ่ยถาม ว่าแต่ถ้าสบายเกินไปแบบนี้แล้วพนักงานขี้เกียจขึ้นมาไม่ทำงานทำการกันขึ้นมาล่ะครับจะทำยังไง ผู้บริหารยิ้มแล้วพูดว่าอ๋อผมลืมบอกไป งานหลักอีกอย่างของผมก็คือการไล่คนเหล่านั้นออกนั่นเอง อาจารย์เดินเข้ามาในห้องแล้วพูดว่านี่ไม่ได้บังคับนะแต่ใครอยากจะเป็นหัวหน้าเวรคุมเพื่อนๆหลังห้องให้ทำเวรบ้างไหม เพื่อนๆร้องเรียนกันเข้ามาว่าพวกเขาโดดทำเวรกันเสมอเลย เมื่อครูพูดจบก็ไม่มีใครยกมือครูจึงหันไปถามหัวหน้าห้อง หัวหน้าห้องแสยะยิ้มไม่ไหวหรอกค่ะแต่ละคนเกเรกันจะตายทั้งทะลึ่งทั้งปากเสีย หนูคุมไม่อยู่หรอก เมื่อหัวหน้าห้องพูดจบเด็กเรียนดีก็ยกมือขึ้นช้าๆหนูคิดว่าถ้าเรามีแรงจูงใจบางอย่างให้กับพวกเขา พวกเขาก็อาจจะอยากทำก็ได้นะคะเช่นคะแนนพิเศษเพื่อช่วยให้ไม่ติดศูนย์อะไรแบบนี้นะคะ เมื่อเด็กเรียนดีพูดจบเด็กหลังห้องคนหนึ่งก็พูดขึ้นว่า เยี่ยมไปเลยครับครู คนหนึ่งโฟกัสที่ปัญหา ปัญหาก็เลยมากขึ้น ส่วนอีกคนหนึ่งโฟกัสที่ความเป็นไปได้ โอกาสก็เลยมากขึ้น สิ้นเสียงเด็กหลังห้อง เพื่อนทั้งห้องก็พูดพร้อมกันว่า เงียบไปเลยแกน่ะ วันหนึ่งนักธุรกิจสาวได้เปิดเผยเคล็ดลับสู่ความสำเร็จของเธอ เคล็ดลับของฉันน่ะหรอ นั่นก็คือการร้องขอยังไงล่ะ ถ้าฉันอยากได้อะไรนะ ฉันก็จะร้องขอสิ่งนั้นในทันที ถ้าฉันอยากรู้อะไร ฉันก็จะร้องถาม ถ้าฉันอยากแต่งงาน ฉันก็จะถามเขาไปเลยว่า เมื่อไหร่คุณจะมาขอฉันแต่งงาน ถ้าฉันอยากได้การสนับสนุน ฉันก็จะถามเขาไปเลยว่า คุณพอจะเป็นสปอนเซอร์ให้ฉันได้ไหม ผู้สัมภาษณ์ได้ฟังก็ถึงกับอ้าปากค้าง แต่นั่นมันเป็นวิธีที่ค่อนข้างที่จะ แบบนักธุรกิจสาวจึงพูดว่า อะไรล่ะคะ น่าอายหรอ ถ้างั้นฉันถามหน่อย ถ้าคุณเป็นคนที่จริงใจ อะไรล่ะคะ คือสิ่งที่เลวร้ายที่สุดที่จะเกิดขึ้น อย่างมากก็แค่โดนปฏิเสธเท่านั้น ไม่เห็นมีอะไรเลย จะกลัวการโดนปฏิเสธไปทำไมกัน มันไม่ได้รู้สึกแย่ขนาดนั้นหรอกค่ะ เพียงแต่ว่าในขณะเดียวกันนั้น หากพวกเขาตอบตกลงล่ะ จะเป็นอย่างไร ผู้คนส่วนใหญ่พลาดโอกาสและประสบการณ์ดีๆ เพียงแค่เพราะว่าไม่กล้าที่จะเอ่ยถาม หนุ่มอ้วนคนหนึ่งคิดจะลดน้ำหนัก และทุกครั้งก็มักจะถูกใครบางคนขัดขวางอยู่เสมอ ครั้งสองครั้งไม่เป็นไร แต่บ่อยๆไปก็เริ่มท้อ ขณะที่กำลังนั่งท้อ เทรนเนอร์ปริศนาก็ผ่านมา แล้วก็พูดกับเขาว่า ไอ้หนู แม้ว่าเธอจะเชื่อใจใครสักคนหนึ่งมากสักแค่ไหน แต่เธอก็ไม่จำเป็นต้องบอกพวกเขาหมดทุกเรื่องหรอกนะ จงจำไว้ ความเป็นส่วนตัวนั้นคืออำนาจ ผู้คนทำลายสิ่งที่พวกเขาไม่รู้ไม่ได้ หนุ่มอ้วนได้ฟังจึงพูดว่า แบบนั้นน่าอึดอัดจะตาย เวลาจะทำอะไร ผมก็อยากจะป่าวประกาศ อยากได้กำลังใจ เทรนเนอร์ยิ้มแล้วก็พูดว่า อย่าปล่อยให้ความอ่อนแอของเธอทำให้เสียงานใหญ่เลย สิ่งที่เธอต้องการจริงๆไม่ใช่กำลังใจซะหน่อย ความสำเร็จต่างหาก พูดจบเขาก็ยัดใบเสนอราคา เครื่องออกกำลังกาย ใส่มือของหนุ่มอ้วน แล้วก็เดินจากไป สามีภรรยาคู่หนึ่งทะเลาะกันหนักมาก ว่าด้วยเรื่องของการเก็งกำไรทอง ภรรยาบอกให้สามีขายทองที่ซื้อมาให้หมด เพราะกลัวว่าราคาทองจะลดต่ำลง หลังจากที่ขาดทุนมานานมากแล้ว แต่สามีก็ไม่ยอมขาย เพราะเขาเชื่อว่าราคาทองจะต้องขึ้นไปอีกอย่างแน่นอน เมื่อสามีไม่ฟังทำให้ภรรยาโมโหหนักมาก ก่อนที่จะพูดว่า ไม่ขายก็อย่าขาย เชิญคุณกอดไอ้การลงทุนที่ผิดพลาดที่สุดในชีวิตของคุณต่อไปเถอะ เมื่อภรรยาพูดจบ สามีก็เดินเข้าไปกอดภรรยา